เขาว่ายน้ำ
เฮ้ย มาหาพ่อ นี่นี่เอามาตรงนี้เดี๋ยวเขาจะได้ไม่เหนื่อย
เออเก่งมาก
หากันไปข้างบนเลยไป อ่านะครับปกติหันมานี่คือเกาะช้าง เป็นเกาะที่มาเที่ยวยากมาก ถ้าไม่ได้พัก ที่พักหาที่เล่นอย่างนี้ไม่ได้กันเลยทีเดียว และนี่ก็คือวิวนะฮะอย่าลากมันเดี๋ยวมันตก
ลงแล้วอยู่แล้ว
ว้าวมีฝรั่งใส่บิกินี่ นะครับ ก็ บรรยากาศ
ว่ายน้ำเลยลูกว่ายน้ำ
มีฝรั่งว่ายน้ำด้วยอ่ะคือตรงนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ หาดอะไรนะหาดใบตาล เดินมานี้เลยเดินมานี้เลย
คืออยู่ว่ายน้ำ
หาฝั่งหาฝั่งหาฝั่ง
ไม่เอาแล้วสิไม่เอาแล้ว
เฮ้ยเอออ่า
เค็ม